สวัสดีค่ะสำหรับในคลิปนี้นะคะ รุ่นที่เราจะนำมาพูดกันนะคะ ก็จะเป็นตัวปากกานะคะ เป็นตัวปากการุ่นอลลอยนะคะของ Pentel นะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะก็เป็นตัวปากกาพรีเมียมที่ราคาเริ่มต้นนะคะ ราคาไม่สูงตัวด้ามนะคะ เป็นอลลอยก็เป็นตัวโลหะอย่างดีนะคะ มีให้เลือกหลากหลายสี วันนี้เราจะมาเปรียบเทียบให้ดูนะคะสำหรับ2สียอดฮิตนะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวสีดำแล้วก็สีออกเทาดำนะคะ ว่าลักษณะสีนะคะแตกต่างกันอย่างไรบ้างนะคะสำหรับตัว Pentel เนี่ยถ้าเกิดเป็นตัวรุ่น พรีเมียมของเขานะคะจะมาพร้อมกล่องหนังแบบนี้นะคะ แต่ว่าในท้องตลาดนะคะเราก็จะเห็นนะคะมีปากกา Pentel ค่อนข้างหลากหลายรุ่นมากนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวหมึกเจลนะคะ ที่เป็นตัวปากกาพลาสติกราคาตั้งแต่เริ่ม20 บาท 30 บาทนะคะ ตัวนั้นน้ำหมึกก็จะเขียนดีมากเลยนะคะ แต่พอมาเป็นตัวรุ่นพรีเมียมนะคะ ก็ วัสดุที่ทำก็จะดีขึ้นนะคะ แล้วก็รูปทรงจะสวยงามนะคะ ที่สำคัญก็จะมีกล่องหนังมาให้แบบนี้ด้วยนะคะ ก็สำหรับใครที่อยากจะไปเป็นของขวัญวันเกิดนะคะให้กับคนพิเศษให้กับผู้ใหญ่ก็สามารถทำได้นะคะ ตัวรุ่นนี้นะคะ ชื่อรุ่นของเขาคือ BL407 นะคะสำหรับตัวนี้จะมีอยู่ประมาณ 6 สี ในคลิปนี้นะคะ เราพูดเฉพาะตัวสีเทาดำแล้วก็สีดำนะคะ เดี๋ยวเราลองมาดูกัน สำหรับตัวนี้นะคะ ตัวด้ามตรงนี้นะคะจะเป็นตัวสีดำนะคะ ก็จะเขียนเลยนะคะ ใช้น้ำหมึกตัว Energel นะคะ ตัวนี้ สีดำอันนี้ก็คือสามารถที่จะความพิเศษของเขาคือเราสามารถที่จะใส่ชื่อนะคะเป็นของขวัญวันพิเศษได้ด้วยนะคะ ตัวนี้เราก็เลเซอร์ลงไปเพิ่มมูลค่าให้กับตัวของขวัญของเรานะคะ ให้ดูดียิ่งขึ้นไปนะคะ และที่สำคัญนะคะ เราก็สามารถที่จะห่อของขวัญให้เป็น ของพิเศษได้ด้วย BL407 นะคะ ตัวนี้เป็นตัวสีดำนะคะ ตัวนี้เป็นตัวเทาดำนะคะ น้ำหมึกเป็นหมึกเจลนะคะ จะมีจุกปิดไว้อย่างนี้ เดี๋ยวเราลองมาดูในส่วนของ น้ำหมึกกันนะคะ ตัวนี้นะคะจะมาเป็นตัวหมึก ถ้า เดี๋ยวเราดูไซส์ มันจะมีเขียนแจ้งนะคะตัวนี้ถ้าเกิดจำไม่ผิดเห็นไหมคะ มันจะมาเป็นตัว 0.7 สีน้ำเงินนะคะสำหรับตัวที่แถมมาในด้ามนะคะ ก็จะเขียน Made in Japan นะคะสำหรับตัวน้ำหมึก คราวนี้เราสามารถที่จะ เปลี่ยนหมึกได้นะคะ บางคนแบบอยากได้รุ่นนี้นะคะ แต่แบบอยากได้หัวเล็กนะคะทำได้ไหมนะคะ เดี๋ยวเราให้ดูนะคะ คือเราใช้น้ำหมึกตัว Energel นะคะ จะมีตั้งแต่ 0.5 0.7 แล้วก็ 1.0 นะคะ มีทุกไซส์ที่คนต้องการนะคะ อย่างตัวนี้ ถ้าเกิดเราต้องการหัวเล็กนะคะ เราก็ซื้อลักษณะหมึกแบบนี้นะคะ เป็นตัวไซส์ 0.5 นะคะ เปลี่ยนไปแทนได้ เพราะฉะนั้นเนี่ย เวลาที่เราหาปากกานะคะ ดีๆนะคะ เราเลือกรุ่นแล้วก็สีที่เราชอบนะคะ ส่วนเรื่องหมึกเนี่ย เราสามารถที่จะเปลี่ยนได้ทุกๆแบรนด์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัว คือคำว่าเปลี่ยนคือหมายถึงว่าในแต่ละแบรนด์เนี่ย อย่าง Pentel เนี่ยเขาก็มีทุกไซส์ให้เลือกนะคะ อย่างพวก Parker เขาก็มีทั้งไซส์ 0.5 0.7 เช่นเดียวกันนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลือกหมึกของแต่ละรุ่น แล้วก็เป็นหัวเล็กหัวใหญ่ตามที่เราต้องการได้นะคะ สามารถที่จะเปลี่ยนเองได้โดยง่ายนะคะ แล้วก็รุ่นนี้นะคะ ตัวน้ำหมึกก็ราคาไม่แพง ที่สำคัญหมึกก็เขียนออกมาสีสวยด้วย คราวนี้เดี๋ยวเราลองมาดูกันนิดนึงนะคะว่าตัวด้าม2สีนี้นะคะ น้ำหนักแตกต่างกันไหมนะคะสำหรับตัวแรกตัวนี้จะเป็นตัวสีดำนะคะ น้ำหนักจะอยู่ที่ประมาณ 21.19 นะคะ เนื่องจากตัว body ของเขาเป็นอลลอยนะคะ น้ำหนักก็จะมีวัสดุเบากว่าตัวที่เป็นตัวเหล็กหรือสแตนเลสนะคะ เล็กน้อย งั้นตัวรุ่นของรุ่นนี้นะคะ น้ำหนักไม่หนักจนเกินไปเบานะคะ แล้วก็ ตัวด้ามค่อนข้างใหญ่จับถนัดมือนะคะ สำหรับสีเทาดำ โอเค น้ำหนักก็ต่างกันประมาณหลัก 0 จุดกว่าแค่นั้นเองนะคะ ก็คือ 2 สีนี้นะคะ ส่วนเรื่องของกล่องนะคะ Pentel เขาทำกล่องออกมามี 2 สีนะคะ จะเป็นตัวสีแดงนะคะ ภายในเป็นสีดำนะคะ แล้วก็ตัวสีขาว ภายในเป็น ตัวสีกล่องสีดำนะคะ ภายในเป็นสีขาวแบบนี้นะคะ ก็ส่วนใหญ่แล้ว Pentel เขาก็อาจจะมีใส่ สุ่มกันมา ถ้าเกิดพูดถึงตามลักษณะแบบนั้นนะคะ ก็คือว่าเขาไม่ได้เจาะจง แต่ว่ากล่องของเขามี 2 สีใครกำลังมองหารุ่นนี้อยู่นะคะ ก็ตัวนี้นะคะเป็นตัวสีดำแล้วก็สีเทาดำนะคะสำหรับคลิปสีรวมนะคะ ก็มีอยู่ในช่อง playlist Penbrandname นะคะ ในหมวดของตัวปากกา Pentel นะคะ สามารถเลือกดูครบสีได้นะคะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ